วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนา จัดงานชัยพัฒนาแฟร์ภายใต้แนวคิด จากนภาผ่านภูผาสู่มหานที เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ศูนย์การค้าไอคอนสยามโดยร่วมกับสำนักงานกปรหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนจัดขึ้นเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวผ่านการดำเนินงานเก้าด้านของมูลนิธิชัยพัฒนาสู่ชัยชนะแห่งการพัฒนาได้แก่ด้านเศรษฐกิจด้านทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมและภัยธรรมชาติด้านพลังงานทดแทนด้านสาธารณสุขด้านความร่วมมือระหว่างประเทศด้านความมั่นคงทางอาหารด้านการศึกษาด้านสังคมและวัฒนธรรมและโครงการพัดพัดเพื่อสร้างการรับรู้เรียนรู้โครงการในพระราชดำริสร้างแรงบันดาลใจผ่านโครงการนับร้อยนับพันสู่คนรุ่นใหม่สืบสานโครงการในพระราชดำริให้คงอยู่อย่างยั่งยืนต่อยอดให้คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนทั่วไปทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวต่างชาติ แบ่งพื้นที่เป็นโซนจัดแสดงเก้าด้านงานพัฒนาการแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หกสิบ และโซนข้าวแดนสยามนำเสนอเรื่องราวของโครงการหงทองนาหยอดที่ก่อตั้งขึ้นจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตให้แก่ชาวนาและเกษตรกรอย่างมาก โดยทุกวันมีเวทีถ่ายทอดเรื่องราวงานพัฒนาของมูลนิธิชัยพัฒนาในเก้าหัวข้อตามงานพัฒนาเก้าด้านเพื่อก้าวสู่ชัยชนะแห่งการพัฒนากิจกรรมการสาธิตและเวิร์กช็อปเพื่อการเรียนรู้จากโครงการอุทยานการอาชีพชัยพัฒนาจังหวัดนครปฐม ผู้สนใจสามารถเข้าชมงานได้จนถึงวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า